ขอเสียงปรบมือต้อนรับชุดการแสดงเจ้าหลวงตุ้มนะครับจากโรงเรียนสำโรง วิทยาคารนะครับอำเภอสำโรงจังหวัดอุบลราชธานีครับ
เจ้าหลวงตุ้มนะคะก็เป็นอีกหนึ่งพิธีกรรมนะคะที่ชาวอีสานนะคะให้ความเชื่อมั่นว่าเมื่อประกอบกรรมพิธีใดๆนะคะก่อนที่จะไปทำมาหากินนะคะบ่สิเป็นตึกแขตึกป่าสิมานบ่มานนะคะก็ต้องบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางนะคะ
นะครับได้ว่าเป็นความเชื่อนะครับหนึ่งนะครับซึ่งต้องบอกว่าคือก่อนที่จะมาเป็นพระพุทธศาสนาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
คนไทยเราก็
เป็นเชื่อผีเชื่อแถน
นับถือผีนะฮะ
ค่ะ
ครับ
ทางภาคอีสานก็นับถือผีไทยผีแท้นะเพื่อนว่าเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ครับซึ่งเป็นพิธีกรรมนะครับ
ค่ะ
สำหรับพิธีกรรมเจ้าลงตุ้มครับเป็นพิธีกรรมการขอขมาแม่น้ำมูลก่อนที่ชาวบ้านจะลงน้ำหาปลาแล้วก็ขอให้หาปลาได้เยอะๆนะครับ
หรือหมันหมานนั่นเองนะคะ
แม่นครับขอให้หมานๆครับ ซึ่งความอุดมสมบูรณ์ของแม่น้ำมูลนะครับ ก็ทำให้มีปลาหลากหลายชนิดโดยเฉพาะปลาย่อนนี่นะครับเป็นปลาที่มีเนื้อแสบแห้งครับ
แม่น้ำมูลคูนคำกำทินเมืองอุบล คนอีสานแม่นหลายล้น
ปลาย่อนอาจารย์นำหูจักปลาย่อนบ่ครับ
ได้เพิงส้นแม่ซุ่มเย็น
ปลาย้อนนี่เป็นปลาเนื้ออ่อนบ่
เป็นปลา
มันเด้ง
ไหลเลี่ยงลัง
เนื้ออ่อนครับ
อ๋อปลาเนื้อ
บ่เลือกเว้น
อ่า
อ่อน
เป็นปลาเนื้ออ่อนเอามาปิ้งกระแซบเอามาหนึ่ง
ปูปาน้ำทุกเศร้าคำ
กระแสบ
มานึ่ง
กระ
พระคุณ
ตำแจ่ว
แซบ
แม่แม่นเหลือลำสำนึกได้บ่ล่วงเกิน
อร่อยนะคะมีปลาแซบหลายนะคะ อ๋อปลายอ
ลูกขมาหากผิดพังเอาใจตั้งบ่ถิ่มปอย ล่อเลี้ยงคนหลายปีลอย แม่น้ำมูลไหลอาบย่อย
นะครับซึ่งในขณะนี้นะครับกำลังบอกกล่าวนะครับเจ้าที่เจ้าทาง้
ลูกย่อน้อมแม่นสมมาสันแล้วย่าแม่เอ ยย่าแม่เอ้ย
นะครับผู้ ปกปักรักษานะครับ
เอาพวกเฮาหากินให้มันหมานเด้อ
นะครับให้โศกให้มานนะครับหากินหาอยู่กะ ให้มีอุดมสมบูรณ์นะครับนี่คือชุดการแสดงเจ้า หลวงตุ้มครับ นี่ครับที่อยู่ด้านหน้าของท่านผู้ชมทุกท่านนะครับก็คืออุปกรณ์ในการทำมาหากินนะครับ ซุ่มซักปลานะครับ
อันนี้เขาเอิญอย่างนี้อันใหญ่ๆใหญ่ๆนี่
อันใหญ่ๆนี่ตุ้มบอก
ตุ่มพี่ตุ่มน้องบ่
ตุ้มพี่ตุ้มน้อง
หรือตุ่มน้องตุ่มพี่
ตุ่มได้เบิดครับ อันนี้ตุ่มใส่ปลาอยู่แม่น้ำมูลนะครับ
เออมันต้องใหญ่
ครับเอาไปใส่น้ำห่วยน้ำหองมาได้ครับ
ค่ะ มันจะได้หอดปลาบึก
ห่วยห่วยห้องบ่พ่อใส่ตุ่ม
บ่พอครับเพราะว่ามันใหญ่โพดมันต้องลงหนองน้ำใหญ่
ได้ปลามากก็สิหาแองหนามใส่ได้ตัวใหญ่ เป็นตังเงือก
อ้าวทั้งหลังวันแห่แล้วบ่นี่
โอ้ บางที
อ้าว
อ๋อ
หลานน้ำมูลเฮาอุดมสมบูรณ์ครับ
ได้ได้ปลาอย่างปลาคน
ปลาคอใหญ่บ่
ปลาหลายหลายครับนี่มีปลาคอใหญ่พร้อม
โอ
โอ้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 
้
เล่นจริงเล่นจริงนะคะ เอาปลาคอปลาคอไข่ล่าง
อ้าโอ้ยหลุดมือแล้วบ่นี่ปลาคอใหญ่มันดิ่น
โอ้ยเอกพลมาเห็นก็สิอ่อนซ่อนเนาะ
ต้มสดน้ำแซ่บๆแล้วครับเนาะ
ครับผม
ใส่
ใส่ใบบักขาม
ใส่หม้อ
ใส่หม้อ
ขายามนี่บอกครับผมแนะนำเมนูนี้ครับ
ค่ะ
ต้มปลาใส่ผักกระแยงครับ
อ่าแมน
ใส่หม้อก่อนใส่ผักขะแยง
ครับผมต้มซีสมๆจักหน่อยนะครับ
หอม
เสร็จแล้วใส่ผักกระแยงหลายๆครับ ซึ่งผักกระแยงนี่เป็นผัก
อ๋อ
ที่เหมาะกับอาหาร ประเภท
ต้ม
อาหารปลาน้ำจืดนะครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นเพลงใช่ไหมคะผักขะแยง
ผักกระแยงนี่เป็นผักชนิดหนึ่งครับที่มีกลิ่นหอมมากๆนะครับแล้วเวลาที่เราทำอาหารไม่ว่าจะเป็นปลาเป็นกบนะครับสัตว์น้ำจืด
จะดับคลาจะดับคาว
สัตว์น้ำจืดเนี่ยผักกระแยงใส่แล้วจะมีรสชาติที่กลมกล่อมมาก
มีหน้าหอมดอกผักขะแยงนะคะ
ๆใช่ครับผมอ่ะที่ตามมาครับเป็นต้นเทียนของวัดสุทัศนารามครับ
วัดสุทัศน์
นี่น่าจะเป็นช่างเทียนนะคะขอเสียงปรบมือต้อนรับช่างเทียนและขอบคุณทุกๆท่านด้วยนะคะที่รังสรรค์เทียนออกมาได้อย่างสวยสดงดงามนะคะเมืองพันยางสับหลาบกันเนาะ
ครับ
หมายถึงเดินหน้ากระดานนะคะการเดินสับลาบนะคะ
ครับผม ฮะ นี่แหละครับ
สวยสดงดงามจริงๆนะครับสำหรับ
ค่ะ
คุ้มวัดสุทัศน์นะครับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง
โอ้โห
ประเภทแกะสลักขนาดกลางครับ
ค่ะ
และก็ตามมาด้วยนะครับคุ้มวัดแสนสุขนะฮะ
ค่ะคุ้มวัดแสนสุขนี้ก็ได้รับรางวัลเช่นเดียวกันนะคะ
ใช่แล้วละครับสำหรับคุ้มวัดแสนสุขนะครับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งเช่นเดียวกันนะครับแต่เป็นประเภทแกะสลักขนาดเล็กครับ
ค่ะ ค่ะและดูศิลปินหน้าใหม่นะคะเป็นน้องๆนะคะที่
ครับผม
พากันสืบสานและก็ต่อยอดศิลปวัฒนธรรมที่ดีงามของอุบลราชธานีนะคะ
แล้วก็ต้องบอกว่าเป็นความภาคภูมิใจนะครับหัวหน้าช่างน้องเกมนะครับเป็นผู้นำพานะครับ
สำหรับความโดดเด่นของต้นเทียนแกะสลักของวัดแสนสุขครับ ก็จะเอาเรื่องของ นรกนะครับมาแสดง
ผู้ที่ได้รับรางวัลนะคะ
นะเรื่องของการทำบาป
ค่ะ
ว่าตกนรกแล้วจะเป็นยังไงไปเจออะไรนะฮะ อันนี้ผีเปรตบอกครับ
พี่เบสนะฮะพี่เบส
พี่เปรตค่ะ เป็นตายานเนาะ
ปากปากหน่อยๆมือใหญ่ๆ
ค่ะปากก็เล็กๆนะคะนี่แหละค่ะทำบาปนะคะ
ผีเพจเนาะฮะ
ก็จะได้เอ่อเป็นเขาเรียกว่าสื่อให้รู้นะคะว่าการทำ